สวัสดีจ้าพี่จ๋ามาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะจ๊ะพี่จ๋าวันนี้หนูได้เป็นพระแก้วมรกตพี่ขาสีเขียว สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ เป็นพระมรกตนะคะ พี่ขาหน้าตักนะจะอยู่ที่ประมาณ อุ้ยแป๊บนึงพี่แป๊บนึงนะจ๊ะโอเค กล้องมันชอบไหลลงแป๊บนึงพี่ หนูอันนี้แป๊บนึงโอเค มาแค่นี้พอ ให้ดูแค่นี้ก่อนเนาะ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง หน้าตักพี่อยู่ที่ประมาณเกือบ7 นิ้ว ประมาณ7 นิ้วพี่โอเค ส่วนสูง 11 หน่อยๆ11 หน่อยๆพี่นะคะสวยงามมากพี่นะคะ เป็นพระแก้วนะคะพี่นะเป็นพระแก้วมรกตพี่สวยงามมากจ้ะพี่ถ้าเกิดสนใจนะพี่นะและภาพไม่ชัดพี่ add ไลน์นะพี่ add ไลน์พี่โทรหาหนูพี่นะคะ นี่ ประมาณนี้เลยจ้ะ ภาพชัดไหมจ๊ะถ้าเกิดว่าไม่ชัดยังไงพี่ add ไลน์โทรหาหนูนะเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปพี่นะคะอันนี้คือสภาพใต้ฐานแล้วจะมีเขียนรน1ไม่รู้ว่าคืออะไร ความหมายแม่ค้าไม่ทราบว่าคืออะไรพี่นะนะคะแล้วก็สำนักงานพุทธอุปถัมภ์นะพี่นะนะคะพี่ นะคะ รายการนี้เปิดไว้ที่ 2,500 บาทจ้ะ รายการนี้เปิดไว้ที่ 2,500 บาทพี่อยากจะบอกว่าสวยงามมากพี่นะคะ สวยงามมากพี่นะคะ นะคะพี่ ตามภาพนะคะพี่เพราะว่าส่วนตัวเองแม่ค้าได้มาสภาพนี้จ้ะพี่นะคะ ภาพไม่ชัดยังไงพี่ add ไลน์นะคะพี่ 0840659180จ้ะ นะคะส่วนหามา 2,500 บาทนะพี่นะ 2,500 บาทพี่ปลายทางบวกเพิ่ม100 บาทพี่ปลายทางบวกเพิ่ม100 บาทนะพระค่อนข้างมีน้ำหนักจ้ะพระค่อนข้างมีน้ำหนัก นะคะเก่ามากสวยงามมากจ้ะ 2,500 บาทนี่คือสภาพใต้ฐานอีกทีจ้ะพี่ นะคะ ประมาณนี้นะพี่นะประมาณนี้นะนะคะพี่ ตามภาพจ้ะโอเคนะคะ 2,500 บาทจ้ะพี่ 2,500 บาทนะพี่นะปลายทาง100 บาทพี่พร้อมโอนจัดส่งสินค้าฟรีจ้ะ โอเคพี่องค์เล็กต่อจ้ะ องค์เล็กนะ องค์เล็กพี่หลวงพ่อกวยจ้ะ หลวงพ่อกวยนี่ขอไว้ที่600 บาทพอจ้ะพี่นะคะเป็นพระบูชาองค์เล็กนะหลวงพ่อกวย หน้าตัก ประมาณ2 นิ้วพี่ส่วนสูง ประมาณ2 2 กว่าๆ 2 ครึ่งนะคะ700 บาทจ้ะพี่นะคะใต้ฐานมีเหรียญหลวงพ่อกลวยนะคะพี่นะคะ นะคะพี่ ด้านหลังค่ะพี่ จังหวัดชัยนาทนะจ๊ะจังหวัดชัยนาทพี่นะคะ600 บาทพี่ อ่ะหลวงพ่อเงินจ้ะพี่600 บาทเช่นกันจ้ะ หลวงพ่อเงินขนาดตั้งบูชาหน้ารถค่ะพี่สวยงามมากอ่ะ2 นิ้วค่ะพี่ ความสูงก็อยู่ที่ประมาณ3 นิ้วจ้ะ600 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะองค์เล็กนะคะองค์ไม่ได้ใหญ่มากพี่นะคะ600 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่ เป็นเสือเป็นหนังเสือ หลวงพ่ออะไรจำไม่ได้พี่รายการนี้800 บาทจ้ะ หนังเสือนะไม่มั่นใจว่าหลวงพ่อคงวังสับปะรดหรือเปล่าพี่นะคะ800 บาทจ้ะพี่นะคะด้านหลังจะเป็นขนนะคะ ด้านหลังเป็นขนด้านหลังจะเป็นหนังเสือ800 บาทจ้ะ อันนี้เป็นมีดจ้ะ ความยาวของมีดนะพี่นะรวมปอกรวมด้าม5 ครึ่งอันนี้แม่ค้าไม่ทราบเนื้อพี่นะ แม่ค้าไม่ทราบเนื้อแม่ค้าให้700 บาทจ้ะมีดจะเป็นทรงพระขันพี่ มีดจะเป็นทรงพระขันจ้ะพี่นะคะ700 บาทนะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทพี่นะคะ พร้อมโอนจัดส่งสินค้าให้ฟรีนะเป็นมีดพระขันจ้ะพี่นะคะเป็นมีดพระขันหลวงพ่อเดิมนะ700 บาทจ้ะส่วนรายการนี้เป็นตะกรุดคุ้มข้างจ้ะ หลวงพ่ออะไรไม่รู้ค่ะพี่ค่ะเป็นตะกรุดเก่าๆนะจับขอบพี่นะคะ มีห่วงให้ด้วยแล้วก็จะมียันพี่นะคะ พี่จ๋าตะกรุดนี้ดอกนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่เป็นตะกรุดเก่าไม่ทราบที่จ้ะดอกนี้ก็เช่นกันจ้ะพี่แม่ค้าไม่ทราบที่นะคะพี่ ดอกนี้ก็600 บาทเช่นกันจ้าส่วนรายการนี้700 บาทจ้ะ อันนี้ก็ไม่ทราบที่นะพี่นะความยาวอยู่ที่ประมาณ5 นิ้วพี่นะคะ5 นิ้วค่ะพี่นะคะ700 บาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้พี่นะคะน่าจะ5 นิ้วเท่ากันกับพี่ไม่ทราบที่จ้ะพี่นะคะ ไม่ทราบว่าหลวงพ่อกลัวหรือหลวงพ่อทบพี่นะคะ ตามภาพเลยนะคะ ดอกนี้ก็5อันนี้ขอไว้อันดอกนี้5 นิ้วนะพี่นะดอกนี้5 นิ้ว700 บาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้จ้ะ อะไรเอ่ยไม่รู้เขาเรียกว่าพระอะไรพี่700 บาทจ้ะเหมือนถือไม้เท้าหรือเปล่าหูกลาง หูกลางพี่นะหนูก็ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าพระอะไรพี่นะคะได้มาสภาพนี้จ้ะพี่นะคะ สวยงามมากพี่700 บาทนะ700 บาทจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะ รายการนี้สมเด็จ500 บาทพอจ้ะ สมเด็จตักลวดด้านในพี่นะคะเริ่มกรอบพลาสติกนะ500 บาทจ้ะอันนี้ก็เป็นทรงสมเด็จพี่มีตะกรุดฝังจ้ะ องค์นี้ก็500 บาทเช่นกันพี่นะคะ สภาพเก่าๆสวยๆเลยนะคะไม่ทราบที่นะพี่ อาสีพึ่งพ่อทาบจ้ะเม็ดกลมๆค่ะพี่นะคะ รายการนี้500 บาทเช่นกันนะพี่นะเป็นสีพึ่งหลวงพ่อทาบจ้ะ พี่จ๋าแหวนนี้แม่ค้าไม่ทราบนะ พี่ดูเอาเองนะส่วนตัวเองแม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้จ้ะ เอาวงนี้500 บาทพอจ้ะพี่นะคะ มีเลขเขียนนะพี่นะ1937ไหม นะคะ1937เป็นเหมือนพญานาคนะพี่นะเป็นเนื้อโลหะนะคะพี่นะคะ500 บาทนะคะพี่ไม่ทราบที่นะคะพี่หนูไม่ทราบที่นะ หลวงพ่อท่าพี่นะคะ ด้านหน้าจะเป็นภาพถ่ายด้านหลังจะเป็นพระนะคะ อยู่ในกรอบพลาสติกเก่าๆพี่ค่ะเริ่มกรอบนะแล้วประกันน้ำไม่เข้านะคะพี่นะคะ500 บาทจ้า ปิดตาค่ะพี่ฝังตะกรุดไม่รู้ที่เหมือนกันจ้ะนะคะ500 บาทนะพี่นะถ้าเกิดพี่ๆท่านได้สนใจรายการไหนภาพไม่ชัดภาพเบลอนะจ๊ะพี่สามารถโทรหาหนูหรือ add ไลน์นะคะพี่ที่เบอร์โทร 0840659180จ้ะ500 บาทจ้ะหลวงพ่อกัน พ่อกันนี่ขอไว้ที่600 บาทนะจ๊ะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะ เลื่อมอันนี้อย่างนี้เขาเรียกเลื่อมเลหรือเปล่าไม่คะก็ไม่มั่นใจนะพี่เนาะ นะคะรายการนี้ขอไว้ที่600 บาทนะพี่นะหลวงพ่อกันจ้ะส่วนรายการนี้จะเป็นปกโพจ้ะ ปกโพนะปกโพนี่ขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่นะคะ เก่ามากสวยงามมากจ้ะตามภาพเลยนะคะพี่ปกโพ600 บาทจ้ะส่วนรายการจะเป็นเหรียญปูไข่ค่ะพี่นะคะปูไข่ที่ขอไว้ที่500 บาทนะ นะคะ500 บาทจ้ะพี่พระพุทธยอดธงจ้ะ อันนี้แม่ค้าไม่ทราบเนื้อจ้ะ500 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นพระพุทธยอดธงนะไม่ทราบเนื้อจ้ะพี่500 บาทจ้ะ หลวงพ่อทวดจ้ะ พ่อทวดนี่ก็ขอไว้ที่500 บาทเช่นกันนะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนรายการนี้หลวงพ่อเดิมพี่ลายธงชาติจ้ะ ด้านหลังก็จะมีรอยเป็นยันหรือรอยจานหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่นะคะ รายการนี้ก็500 บาทเช่นกันนะคะส่วนรายการจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวย พ่อกวยกะไหลทองพี่นะคะหนุมานถือธงพี่จะ500 บาทพอจ้ะพี่นะคะ500 บาทนะปลายทาง50 บาทพี่ส่วนรายการนี้จ้ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อ อะไรอาจารย์นำว่าอาจารย์นำวัดดอนศาลาพี่นะคะ500 บาทพี่นะคะหลังยันนะ หลังยันจ้ะ500 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่จ๋าหลวงพ่อเงินกุวัดท่ามะไฟ อันนี้หนูก็ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่ากุอะไรพี่นะไม่ทราบว่าเขาเรียกว่ากุอะไรพี่นะคะ พี่จ๋ารายการนี้600 บาทนะ อยู่ในกรอบพลาสติกมองยากนิดนึงนะคะพี่ถ้าเกิดพี่สนใจยังไงพี่ add ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้ค่ะพี่ 0840659180 นะเบอร์โทรกับเบอร์ add ไลน์ใช้เบอร์เดียวกันค่ะแม่ค้าชื่อว่าเรื่องของวันพรุ่งนี้นะคะนี่ค่ะพี่เป็นหลวงพ่อเงินกุวัดท่ามะไฟแต่แม่ค้าไม่ทราบพิมพ์นะพี่600 บาทจ้ะ รูปหล่อหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วจ้ะ นี่500 บาทพี่หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วรูปหล่อโบราณเก่าไม่รู้ที่จ้ะ นะคะ องค์นี้ก็500 บาทนะคะส่วนรายการนี้รูปหล่อหลวงพ่อทบวัดชนแดนจ้ะพี่นะคะ เก่ามากสวยงามมากพี่นะคะ 500 บาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋าเม็ดแตงพ่อทวดพี่600 บาทพอจะเริ่มกรอบพลาสติกนะ เป็นเม็ดแตงพ่อทวดจ้ะนะคะ เก่ามากสวยงามมากพี่600 บาทนะโอเคนะคะพี่ขา EP นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะพี่สนใจรายการไหนภาพไม่ชัดภาพเบอร์พี่อะไรนะ 0840659180 จ้ะ EP นี้ก็มีแค่นี้ค่ะสวัสดีจ้า